รีวิวทัวร์และค่าใช้จ่ายเที่ยวญี่ปุ่นฟูจิ โอซากุสะ คาวาโกเอะ 5 วัน 3 คืน บอกได้เลยนะครับว่าทริปนี้ทั้งโหดทั้งมันทั้งฮาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆครับผม บริษัทที่เราใช้บริการนะครับ ชื่อบริษัท Best International โดยมีพี่อังคณาโดรักทัวร์นะครับ กับโปรแกรมมหัศจรรย์ญี่ปุ่น บินกับสายการบิน Air Asia คนละ 28,999 บาท มื้อแรกของเราครับกับภัตตาคาร Hulic and New มื้อแรกก็จัดชาบูกันร้อนๆเลยครับ
มาญี่ปุ่นก็ยังเป็นห่วงว่าเปิดร้านยัง
ซึ่งเวลาญี่ปุ่นนะครับจะเร็วกว่าประเทศไทยไป 2 ชั่วโมงครับ เราก็จะเห็นกิจกรรมขบวนของนักท่องเที่ยวนะครับขับรถโกคาร์ทในย่านชิบูย่านะครับ ค่าบริการ 1 ชั่วโมง 2,194 บาทครับ ตอนนี้ก็จะพบกับรถลากในย่านชิบูย่านะครับในมุมนี้นะครับเราก็จะได้เห็นกับตึกโตเกียวสกายทีนะครับ ความสูง 634 เมตรนะครับผมสูงมากเลย ต่อไปนะครับเราก็จะไปไหว้พระขอพรเจ้าแม่กวนอิม กับวัดเซนโซจิ หรือที่ใครๆต่างเรียกกันว่าติดปากว่าวัดอาซากุสะ โอ้คนท่องเที่ยวมากเลยครับ วัดแห่งนี้นะครับมีประวัติที่น่าสนใจอยู่ตำนานเล่าว่ามีชาวประมง2คนนะครับพบรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมทองคำจากแม่น้ำซูมิดะ ชาวประมงได้พยายามนำรูปปั้นนะครับเจ้าแม่กวนอิมกลับไปคืนที่แม่น้ำหลายครั้ง แต่ก็กลับมาอยู่ในมือของทั้งคู่อีกทุกครั้งนะครับ ทั้งคู่จึงยอมรับรูปปั้นองค์นี้นะครับ แล้วก็สร้างวัดเซนโซจิในปี 628 นะครับ แต่ก็ถูกเผาทำลายในสงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วก็มีการบูรณะขึ้นมาใหม่นะครับ จึงทำให้ตัววัดมีสีแดงในปัจจุบันค่อนข้างมีลักษณะร่วมสมัยนะครับ จุดเด่นทางนี้เราก็มีร่างกายถูกปกคลุมไปด้วยควันของธูปนะครับ โรคภัยไข้เจ็บจะได้รับการเยียวยาและสภาพร่างกายจะได้รับการฟื้นฟูครับ นี่เห็นไหมโอ้โห นะครับภายในวัดอาซากุสะจะมีการสักการะเจ้าแม่กวนอิม หรือพระโพธิสัตว์คันนนท์โดยการรดน้ำนะครับ มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เมื่อมาถึงก่อนเริ่มจะต้องมาล้างมือนะครับ โดยใช้มือซ้ายกวักน้ำล้างมือขวา และใช้มือขวากวักน้ำล้างมือซ้ายนะครับ จากนั้นกวักน้ำบ้วนปากนะครับ
ถ่ายวิดีโอนะ
ไปออกไปข้างนอกนะครับจะเป็นถนนนากามิเซะมีความยาวประมาณ 200 เมตรครับ ประกอบไปด้วยร้านค้ามากมายทั้งสองฝั่งนะครับ มีสินค้าจำหน่ายตลอดทาง เช่นชุดยูกะตะ ร่มพับ ขนมขบเคี้ยวนะครับ ตอนนี้เราก็มาลองไอศครีมชาเขียวนะครับ นี่ อารมณ์แบบว่ารสชาติกลมกล่อมมากครับ
รู้งี้ครับรู้งี้ ต้องกินมาที่นี่แล้ว
หยอดเหรียญนะคะ อันนี้
ดูครับ นักท่องเที่ยว รีวิวรสชาติครับ
อะไรคะ
ต่อไปนะครับก็ทางทัวร์ก็จะพาเราขึ้นรถนะครับ
เข้มข้น
มาจุดรอที่จอดพักครับรับรถนักท่องเที่ยวครับทางทัวร์ก็พาเราเดินทางไปกันต่อนะครับ
จำได้ไหมร้านนี้
มุ่งหน้าเข้าสู่ย่านเมืองเก่าคาวาโกเอะนะครับเป็นที่รู้จักอีกชื่อหนึ่งว่า โคเอโดะคาวาโกเอะหรือเอโดะนะครับ เป็นแบบย่านเมืองเก่านะครับ มีทั้งโกดังดินเหนียวบ้านพ่อค้าซึ่งเรียกว่าฮูราซุคุรินะครับบนถนนสายเก่า ยังคงมีลูกกวาดขนมสไตล์ญี่ปุ่นสมัยเมจินะครับโอ้โห หายากนะครับ คนญี่ปุ่นได้อนุรักษ์ไว้
ไม่รู้อ่ะ ถนนอะไรนะป๊า อืมอืมถนนอะไร
นะครับต่อไปก็จะเห็นจุดแลนด์มาร์คนะครับหอระฆังแห่งเวลานะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่โดดเด่นและเป็นสัญลักษณ์ของเมืองคาวาโกเอะนะครับ นี่ก็สร้างมานานแล้วนะครับเรามากินต่อนะขนมทาโกะราคา200 เยนครับเป็นขนมโบราณนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศรวมๆนะครับของย่านเมืองเก่านะครับคาวาโกเอะ เดินทางไปกันต่อครับ กำลังจะเข้าสถานที่พักครับ
砂浜の上を裸足で歩く。波の音が心に響く。
A few moments later.
นี่ก็จะเป็นจุดพักรถนะครับก่อนที่จะเข้าสถานที่พักนะครับ
ฝนตกนะครับ
เหมือนปั๊มน้ำมันแถวบ้านเรานะครับ
อารมณ์เหมือน ภาคเหนือ
ทริปนี้เจอแต่ฝนครับ ต่อไปก็เข้าโรงแรมนะครับฟูจิซันการ์เด้นโฮเทลนะครับซึ่งโรงแรมนี้นะครับจะเห็นวิวฟูจิภูเขาไฟฟูจินะครับ
ถือว่าห้องใหญ่อยู่นะห้องยาว
ใหญ่เลยอ่ะ
อ๋อเปิดออก
ก็ถือว่าโรงแรมนะครับก็สะอาดสะอ้านนะครับ มีจัดเป็นระบบระเบียบนะครับนี่ห้องน้ำยังเป็นดิจิตอลนะครับเป็นปุ่มกด
เป็นไงครับ อันนี้ออเดิร์ฟ โอ้โห ดูบรรยากาศโต๊ะข้างๆนะครับ โอ้โหกำลังมาเสิร์ฟ ปูเน้นๆ ตรงก็จะโซนบุฟเฟ่นะครับโซนบุฟเฟ่ ซูชิ ว้าว เป็นไงคะ รอชมตอนต่อไปนะครับกับ EP 2